อันนี้เพจผู้แปลนะครับ สามารถไปกดติดตามเพจผู้แปลได้นะครับ ส่วนชื่อเรื่องจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลิงก์ที่อ่านนะครับ โอเคครับ ไม่อยากรบกวนเวลาท่านผู้ชมไปมากกว่านี้นะครับ รับชมคลิปให้สนุกนะครับ
ปฏิบัติการกำจัดโทเข้าสู่ขั้นสุดท้ายแล้วใช้การโจมตีครั้งสุดท้ายเยี่ยมมากเป็นไปตามแผนที่วางไว้ วันที่ 6 ความไม่ลงรอย
พื้นที่มันยุบลงหรือทำไมถึงมีน้ำกันล่ะ
ตอนนี้แหละฝั่งที่เหลือด้วยแหละเอ็ดเปิดใช้งานบันทึกเวทมนต์นิกเอิร์ธ พวกโทมันแหลกเป็นผงในพริบตาเลย สุดยอดไปเลยเอ็ดพวกเราทำสำเร็จแล้วล่ะคอยเย็นซัวนะคะ พวกเราเอ็ด เอ็ดอากูเลยก็ไม่คิดเลยว่าจะมีพวกเหลือรอดอยู่ด้วยแบบนี้ แถมไอตัวนี้มัน
แกช่างกล้าจริงๆที่มาหลอกข้าแบบนี้
โถกายพันธุ์
อย่าคิดว่าข้าจะเป็นเหมือนพวกโง่นั่นที่ติดกับดักแบบนั้นของแกสละ
พลังของพวกไกลพันธุ์นั้น พวกธรรมดามันเทียบไม่ติดเลย แย่แล้วไง
การโจมตีธรรมดาแบบนั้นทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ
บ้าจริง ด้วยพลังของเราในตอนนี้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ชี้แถมน้ำมนต์ก็ไม่ได้ผลกับพวกไก่พันธุ์ซะด้วย ในสถานการณ์ที่หวังแบบนี้เราจะทำยังไงดี
<laughs> อย่าบอกนะว่าแกกำลังกลัวนะหรือยังไงเจ้ามนุษย์เอ๋ยต่อให้มนุษย์อ่อนแออย่างแกจะดิ้นรนต่อสู้ผลของมันก็เหมือนเดิมช่างน่าสมเพชเสียจริง
ไม่ได้นะคะไบอย่างน้อยแค่คุณเท่านั้นรีบหนีไปเถอะนะคะ จะหนีอีกแล้วเหรอไบตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยแท้ๆ เอาแต่พึ่งพาเพื่อนฝูงอยู่ตลอดแบบนี้ แกนี่ยังน่าสมเพชเหมือนเดิมเลยนะ ใช่แล้วล่ะ ฉันมันเป็นพวกไร้พลัง โบนัส login ต่อให้ได้ skill แบบนั้นมา ตัวฉันเองก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยไปสักนิด แถมตัวฉันนะแม้แต่จะปกป้องเพื่อนคนสำคัญ ฉันยังทำไม่ได้ แต่ว่าสำหรับฉันแล้วเพื่อนที่สำคัญที่เชื่อมั่นในตัวฉัน ฉันจะไม่มีวันทิ้งพวกเขาแล้วหนีไปเด็ดขาด ไบจะทำอะไรหรอคะ ถ้ารวบรวมพลังไว้ขนาดนั้นแล้วก็ร่างกายของคุณไบจะทนไม่ไหวเอานะคะ ไม่เป็นอะไรหรอก ต่อให้ต้องเสียสละตัวเองแล้วก็ ฉันก็จะช่วยทุกคนให้ได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าทำแบบนั้นแล้วก็ต่อให้ได้ชีวิตรอดไปแล้วก็ ฉันก็ไม่ดีใจหรอกนะคะ ขอโทษนะเอสฉันไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ เนื่องจากเหตุการณ์ฉุกเฉิน จะมอบอำนาจผู้ดูแลระบบจากไบยูเทียไปยังรีเจน โบนัส login กำลังทำงานอัตโนมัติงั้นเหรอ เริ่มทำการแอดการ์ดโค้ดอเวกาแฮมมอสร้างฟูกิน และเริ่มการทำงานของแอนการ์ดโค้ดบาเดเรน
ตาของข้า
อะไรกัน เนื่องจากมีการใช้คำสาปที่ทรงพลังที่ขัดขวางการเจริญเติบโตของไบอยู่ เริ่มการทำการของโค้ดระดับสูง เพื่อทำการแก้ไขคำสาปและสร้างอาวุธขึ้นมาใหม่ คำสาปนี่มันยังไงกันแน่ฮะ พลังกำลังไหลเข้ามา นี่มันสุดยอดไปเลย
แสงนั้นมันอะไรกัน
แกจะต้องชดใช้ที่กล้ามายุ่งกับเพื่อนของฉันแล้วหายไปซะ ไบเอสอากูเอกาปลอดภัยกันใช่ไหมไบคะขอโทษนะพอดีร่างกายของฉันขยับไม่ได้นะแง่สิคะอยู่ๆก็ใช้พลังขนาดนั้นไปนี่นะฮะตับบ้าอยู่ๆก็ทำอะไรบ้าๆแบบนั้นเป็นห่วงตัวเองบ้างสิคะเอสฉันขอโทษแต่ถึงอย่างนั้นทำได้ดีมากเลยนะคะเมื่อกี้พลังของโบนัสล็อกอินเหรอคะอ่ะ ใช่แล้วล่ะและก็เหมือนว่าคำสาปของฉันจะหายไปด้วยนะคำสาปเหรอคะพวกค่า status ที่ถูกกันเอาไว้ก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาแล้วล่ะฉันคิดไว้แบบนั้นน่ะนะอ่ะจริงด้วยสินะงั้นแสดงว่านี่คือพลังที่แท้จริงของไบร์ทสินะคะก็คงจะใช่นั่นแหละสุดยอดไปเลยนะคะไบร์ท ขอโทษที่ค่ะ ทั้งสองคนรีบลุกขึ้นเร็วอะกูเลยก็มีอะไรงั้นเหรอยังมีพวกโทเหลืออยู่แย่แล้วไง เอ๊ะเธอขยับได้ใช่ไหมเอ๊ะรีบหนีไปจากที่นี่เร็ว เอ๊ะลูกธนูมาจากไหนกัน นั่นใครนะสาวงามปริศนาผู้ช่วยชีวิตจากวิกฤตเบื้องลึกในดวงตาของเธอนั้นบอกเล่าเรื่องราวอะไรกันนะเธอเป็นคนที่ช่วยพวกเราเอาไว้งั้นเหรอฉันก็แค่จัดการพวกโทนน่ารำคาญที่มันมาทำร้ายผู้คนก็แค่นั้นแหละก็หมายความว่าช่วยพวกเราไว้นั่นแหละนะวันที่7เด็กสาวผู้โดดเดี่ยวหูแบบนั้นมันเธอเป็นเอลงั้นเหรอพวกเธอน่ะพลังเวทแปรปรวนมากเลยนะมนุษย์นี่ชอบทำอะไรที่ประมาทจริงๆเลย เพราะร่างกายเบาขึ้นเยอะเลยขอบคุณมากเลยนะคะก็แค่เรื่องเล็กน้อยนะนี่คุณไบร์ทคุณเอสเดี๋ยวก่อนอย่างน้อยให้ผมได้ตอบแทนเธอไปซะแล้วล่ะค่ะไล่ของฉันพังยับเยินไม่เหลือซากชิ้นดีเลยนี่หว่าใจเย็นๆก่อนนะครับคุณเบสต้องขอบคุณไบร์ทกับพวกพ้องที่ทำให้หมู่บ้านของเราปลอดภัยนะครับแผนของพวกเธอมันโคตรจะบาเลยไม่ใช่เหรอขอโทษด้วยครับเป็นห่วงแทบแย่เลยรู้ไหมเนี่ยเฮ้ใจดีใจดีสินะ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บกวาดที่พวกโทมันเหยียบก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะช่วยอีกแรงนะคะอากูเรกาขอบคุณมากเลยนะกลับไปที่ปราสาทกันเถอะเดี๋ยวฉันรักษาให้คุณไบค์ครับคือว่าผมมีเรื่องที่อยากจะปรึกษาหน่อยด้วยนะครับตะเกียงที่โบนัสล็อกอินสร้างขึ้นมาเมื่อคราวก่อนสามารถสร้างเพิ่มได้หรือเปล่านะครับกองไฟลมอุ่นสินะครับช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วด้วยทำให้อาจจะมีผู้ป่วยที่ไม่สบายเอานะครับสร้างอุปกรณ์เวทมนต์จำนวนมากก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ตอนนี้ต้นทุนมันสูงเกินไปหน่อยนะครับอุปกรณ์ความร้อนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆนั่นแหละถ้ามีช่างฝีมือดีๆแล้วก็อาจจะวิเคราะห์และสร้างจำนวนมากได้แต่ว่าช่างฝีมือจริงสิคนคนนั้นอาจจะช่วยเหลือได้ก็ได้นะครับคนคนนั้นวันรุ่งขึ้นไม่คิดเลยว่าจะมีคนอาศัยอยู่ในหุ้มเขาลึกแบบนี้มีผู้หญิงที่ชื่อว่าเอโรราอาศัยอยู่ข้างนอกหมู่บ้านนะครับดูเหมือนว่าเธอจะมีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เวทมนต์มากมายเลยล่ะครับแต่ว่าจะดูเหมือนมีเหตุผลบางอย่างไม่รู้เลยว่าจะขอความร่วมมือได้หรือเปล่านะอย่างน้อยก็ขอแค่รับฟังเรื่องราวจะได้ไหมนะใครนะผมไบร์ทเพิ่งย้ายเข้ามาที่อยู่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับมีเรื่องที่อยากจะถามคุณเอโอนาหน่อยนะครับ คนที่ปราบปรามพวกโทนเมื่อวันก่อนใช่หรือเปล่าคะที่ปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ไว้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะแล้ว เรื่องที่อยากจะมาคุยคือเรื่องอะไรหรอคะ ต้องการสร้างอุปกรณ์เวทมนต์จำนวนมากงั้นหรอคะ มันยากเกินไปหรือเปล่านะ ในทางเทคนิคแล้วทำได้นะ ถ้ามีวัตถุดิบครบก็น่าจะสร้างของที่มีคุณภาพเดียวกันได้ จริงเหรอ แต่ว่าฉันทำไม่ได้หรอก เอ๊ะ วงจรวิญญาณที่สลักเอาไว้บนอุปกรณ์เวทมนต์นั้น ยังไงก็จะมีลักษณะเฉพาะของช่างฝีมือปรากฏออกมาอยู่ด้วย ถ้าผลิตอุปกรณ์เวทจำนวนมากในสถานที่ที่อุปกรณ์ไม่เพียงพอแบบนี้แล้วก็อาจจะมีผู้คนรู้ตำแหน่งของฉันจากการรั่วไหลของวิญญาณเอาได้ นั่นมันหมายความว่ายังไงกัน ฉันอยากจะช่วยคุณนะ แต่ว่าขอโทษด้วย เพราะว่าฉันไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์เวทมนต์ ถ้าคนนอกรู้ว่าเธออาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มันเป็นเรื่องที่แย่งั้นเหรอ คุณเซก็บอกมาว่าดูเหมือนว่าเธอจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างอยู่ ฉันเดิมทีแล้วไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่หรอกนะ แต่มาขออาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ต่างหากล่ะ ฉันนะกำลังถูกตามล่าอยู่ โดยพวกสถาบันวิจัยเวทมนต์นอเออไรที่ฉันหนีมานะหนีออกมางั้นเหรอ สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังเพิ่มเติมเลย ผู้หญิงงั้นเหรอคะ ตกใจหมดเลย เคาะประตูหน่อยสิ ฉันก็เคาะไปแล้วนะคะ แต่ไม่มีการตอบสนองอะไรเลย นี่ผู้หญิงคนนั้นคือใครงั้นเหรอคะ เข้าใจผิดแล้วครับกำลังพูดถึงเอโรนาช่างฝีมือไง เมื่อกี้ไปขอเธอช่วยเหลือวิเคราะห์สร้างอุปกรณ์เวทมนต์มานะไบเนี่ยไปเจอคนเอโรนามาแล้วงั้นเหรอคะ เอ็ดรู้จักเธอด้วยเหรอ หรือว่าคนที่เอ็ดเอาข้าวไปให้ประจำ ใช่แล้วล่ะค่ะ เอโรนาจังเป็นเพื่อนของฉันเอง ถ้าพูดถึงสถานวิจัยเวทมนต์นอนเธอไลท์ก็เป็นสถานวิจัยขนาดใหญ่ที่ช่วยค้ำจุนอุตสาหกรรมอุปกรณ์เวทมนต์ของประเทศนี้เลย การที่เธอถูกพวกนั้นตามล่าแบบนี้ ถึงจะซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาก็แทบจะไม่มีผู้คนเลยแบบนี้ ฉันว่าการที่อยู่คนเดียวมันอันตรายเกินไปนะคะ ฉันน่ะเป็นห่วงมากๆเลยล่ะค่ะทำอะไรสักอย่างจะได้หรือเปล่าล่ะคะ จะทำยังไงดีนะ นี่อะไรงั้นเหรอคะ login bonus นะฉันลองเช็คดูเผื่อทำอะไรได้บ้างนะ ดูฟังก์ชันมันจะเพิ่มขึ้นมาเฉยเลยนะ ขยายพื้นฐานมันยังไงเหรอคะ หรือว่านี่จะเป็นรางวัลพิเศษในการปราบโทเมื่อวานนี้นะ เดี๋ยวนะ สามารถปลดล็อกชั้นใต้ดินของปราสาทแห่งนี้ได้งั้นเหรอ มีให้ปลดล็อกหลายอย่างเลยแฮะ ห้องน้ำ ห้องตีเหล็ก มีห้องวิจัยเวทมนต์ด้วย ถ้ามีห้องวิจัยเวทมนต์แล้วก็เอโรนาก็อาจจะไม่ต้องกังวลของคนภายนอกจะมาหาเธอเจอแล้วสินะ นี่ไบร์ทอะไรเหรอ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องอยู่นะคะ ห้องวิจัยเวทมนต์ให้เอโรนาจังยืมใช้ได้หรือเปล่าคะ ถ้าอยู่ในปราสาทแห่งนี้แล้วก็น่าจะปลอดภัยกว่านี้เยอะเลย ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละ และก็เอโรนาก็เป็นเพื่อนคนสำคัญของเอสด้วยไม่ใช่เหรอ ดีล่ะ ถ้างั้นเตรียมห้องวิจัยเวทมนต์ที่ชั้นใต้ดินก็แล้วกัน รับทราบอ๋อว้า แบบนี้มันไม่เป็นอะไรแน่ใช่ไหมล่ะคะ คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง พวกเราลองลงไปดูกันเถอะ ปราสาทของเอสฉันน่ะเหรอ แล้วก็นะ มีห้องวิจัยเวทมนต์ที่เพิ่งสร้างเสร็จด้วยล่ะ จริงๆแล้วนะ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกนะ แต่ว่ามันเป็นห้องวิจัยที่ใหญ่ที่สุดไปเลยล่ะ ไม่สนใจหน่อยเหรอ มันสุดยอดมากเลยนะ อาจจะมีคนเห็นฉันก็ได้ ห้องวิจัยเวทมนต์อยู่ชั้นใต้ดินนะแถมระบบการรักษาปลอดภัยก็หนาแน่นมาก แถมที่นั่นอากาศก็ไม่หนาวมากด้วย แล้วก็ยังมีอาหารอร่อยๆให้กินเยอะแยะเลยนะ หรือว่าเธอจะไม่ชอบไบร์ทงั้นเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น คือว่าถ้าเธอได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้วก็ เธอก็คงจะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมา พวกเธอที่อยู่ใกล้ๆฉันอาจจะถูกดึงเข้ามาพัวพันด้วยก็ได้นะ ถ้าถึงตอนนั้นพึ่งพาฉันได้นะ พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เรื่องไงกัน จะมีใครบ้างที่พยายามเข้ามาหาฉันไม่ลดลาแบบเธอมั่งล่ะ เธอเนี่ยแปลกคนจังเลยนะ เอาเป็นว่าแค่ไปดูเฉยๆก่อนก็ได้นะ ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงก็ได้นะ เข้าใจแล้วนะ ดูเหมือนว่าประตูบานนี้จะเปิดใช้เฉพาะผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้น ฉันใช้สิทธิ์เข้าถึงกับทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนะ มันทำงานยังไงกันแน่นะ นี่พวกเธอเป็นคนรวยเหรอนายสายจัง ไม่ใช่หรอกนะ ถ้าพวกเราไปข้างในนี้ก็จะถึงห้องวิจัยกันแล้วล่ะ ความรู้สึกของเอสค่อยๆละลายความโดดเดี่ยวของเอโรนาตอนต่อไปเปิดตัวห้องวิจัย